มามาโชว์กันหน่อยครับที่โตโต้คาร์นะไม่ได้มีแค่ในตัวของแบบรถเก๋งขนาดเล็กรถกระบะรถตู้อย่างเดียวนะครับผมนี่รถหรูนะครับผมแบบ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งก็มีให้เหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะครับกับตัวของ Alphard คันนี้ สองจุดห้า Hybrid ครับ Minor Change ปี สองพันสิบแปด เบาะมิกกี้เมาส์หน้าเขาหล่อจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมดูสวยสง่าบารมีนะครับผมน่าใช้นะสำหรับในตัวของ Alphard ส่วนมากก็ใช้ส่วนตัวนะครับผมไปเดินทางท่องเที่ยวครอบครัวแล้วก็ใช้ในเรื่องของให้คุณท่านคุณเธอใช้ในบริษัททั้งหลายนะครับผมก็มาลองทดลองขับได้แน่นอนติดใจนะครับผมหน้าหล่อแล้วนะครับแล้วก็รอบคันนะครับผมก็ยังเดิมๆนะครับผมล้อสีเทาเข้ากันหรูอย่างเดียวไม่ได้คุณผู้ชมนะมันต้องใช้งานดีมันต้องประหยัดน้ำมันแล้วก็มันต้องดูแลรักษาง่ายออปชั่นฟังก์ชันก็ต้องมาให้มันตอบโจทย์ไม่งั้นนะ Alphard ไม่ได้นิยมแบบนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับผมเนี่ยคือคำตอบเลยว่าทำไมนะครับผมตัวของรถตู้ Alphard ถึงได้รับความนิยมและในเรื่องของราคานะครับมือหนึ่งก็มีคนใช้มือสองก็ยิ่งมีคนหาไปไปดูกันครับ ด้านในอย่างนี้นี่เองเป็นใครใครก็ชอบนะผมว่ามีแบบนี้มารับผมผมก็ไป <laughs> บอกเลยนะครับผมนั่งสบายนะครับผมเบาะรองเท้าอ่ะนี่นะลองในตัวของน่องนะครับผมศีรษะโอ้โหสบายมากๆนะครับทรงนี้ผมว่ามันลงตัวมากๆคุณผู้ชมแล้วก็ในเรื่องของสเปซภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากบอกเลยอยากชื่นชมนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลละมั้งนะครับเพราะว่าในตัวของรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยการเดินขึ้นเดินลงตัวนี้มันสำคัญนะครับผมไม่ว่าจะวางระยะเบาะหรือระยะอะไรต่างๆแล้วเอาผ่าผมว่าทำได้ดีด้านหน้ายังพอมีที่ให้เหยียดขาได้ช่วงตรงกลางนะครับผมก็มีที่สามารถทำให้เดินผ่านได้หรือคุณจะเลื่อนเก้าอี้ตัวนี้ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่แคบเลยคุณผู้ชมนะหลังคาโปร่งโล่งนะครับผมมูนรูฟมีให้สองจุดนะครับด้านหน้ากับในส่วนของตรงกลางไฟด้านบน ambient light สวยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตัวของเบาะต่างๆนะครับแบบคุณภาพดีก็คือถ้าคือถ้าคุณซื้อขับใช้เองอ่ะโอเคเลยสบายด้วยหรือคุณจะมีจ้างคนขับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านขับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็แถวสองผมก็ต้องมองว่ามันเป็นโซนที่มันสบายที่สุดอยู่แล้วในคันนี้นะครับมาสวยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็สามารถใช้งานได้จริงนั่งได้ถ้าเกิดไม่ใช้ทำไงพับเก็บโอ้โหโล่งๆเลยทีนี้นั่งกันแค่สี่คนเวลาเดินทางนะครับเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยนะครับผมกับรถหรูในฝันของใครหลายคนกับสเปคตัวของเจ็ดที่นั่งนะครับผมกับตัวของ เอ็ม พี วี สุดหรูแบบนี้นะครับผมติดต่อมาที่โตโต้คาร์ครับไม่ผิดหวังไปดูราคากันราคาครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาขนาดนี้บ้านหลังหนึ่งได้เลยนะครับแน่นอนครับนี่แหละนะครับคือเสน่ห์นะครับของในตัวของรถ Alphard แล้วก็ประโยชน์ที่คุณจะได้นะครับผมราคาแบบนี้จัดไปได้เลยผมบอกเลยนะว่าถูกมากๆคุณผู้ชมนะและรับประกันหลังการขายที่โตโต้คาร์จัดให้นะครับผมสูงสุดให้เลยแปดปีนานมากๆคุณผู้ชมซื้อรถหนึ่งคันนะครับรับประกันแปดปีผ่อนรถหมดแล้วการรับประกันยังอยู่เลยครับติดต่อมาที่โตโต้คาร์ครับกับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับ โทรมาได้เลยนะครับ มาทดลองขับ Vellfire Alphard Majesty กันได้เลยวันนี้สวัสดีครับ